สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งครับคุณเอกครับลีนวัฒน์โรจนวิภาสครับ Ford มหานครออโต้โมบิลสาขารัตนทิเบศครับสำนักงานใหญ่วันนี้ฮะที่อยู่ด้านหลังของเอกนะครับ จะเป็น NextGenRanger-Wildtrak นะครับในตัว สี่คูณสอง นะครับตัวนี้ผมเรียนนิดนึงจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบ สี่คูณสอง หก เอ ที ก็คือเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับในราคาค่าตัว หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน นะครับส่วนตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะมีแพ็กเกจเสริมนะครับอีก ห้าหมื่น บาทราคาค่าตัวจะเพิ่มเป็น หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในส่วนแพ็กเกจเสริมเดี๋ยวเอกจะคุยท้ายคลิปว่าอีก ห้าหมื่น บาทเสริมอะไรมั่งยังไงเดี๋ยวเอกจะมาแนะนำด้านด้านหน้าก่อนละกันเอาเรื่องของด้านหน้าของตัวรถก่อนนะครับด้านหน้าของตัวรถเนี่ยนะครับการดีไซน์เนี่ยที่รอกันมาสิบปีนะครับด้านหน้าของ Ford NextGenRanger ตัวนี้คือเป็นเป็นทรงเหลี่ยมแล้วกันเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นทรงเหลี่ยมทั้งหมด ดูง่ายๆครับด้านหน้าเนี่ย ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ C shape นะฮะจะเป็นแบบ C shape จะเป็นไฟวิ่งกลางวันก็คือเป็น แอล อี ดี วิ่งกลางวันนะครับตัวนี้เขาเรียก C shape นะฮะไฟจะวิ่งกลางวันนะด้านหน้ามีอะไรเสริมบ้างตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับเพราะมันอยู่ในตัวแพ็กเกจมีเซ็นเซอร์หน้านะครับคอยคอยวัดระยะและอย่างหนึ่งคือจะมีกล้อง รอบตัวคือกล้องสามร้อยหกสิบองศาและตัวเล็กคือที่ปัดที่ฉีดน้ำฝนนะครับตัวนี้คืออยู่นี่ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะครับพร้อมกล้องมองหน้านะฮะส่วนอีกอย่างหนึ่งคือไฟตัดหมอกตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นมาไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกคือเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดสำหรับตัว NextGenRanger นะฮะตั้งแต่ต้องตั้งแต่รุ่น สปอร์ตขึ้นมานะครับโอเค ส่วนถัดมาเนี่ยด้านข้างนะฮะแก้มตีโป่งแบบขนาดใหญ่มากนะครับจะมีคิ้วล้อขนาดสามนิ้วที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในของซีรีส์ยางตัวนี้ผมเรียนนิดนึง ซีรีส์ยางในตัว Wildtrak ขึ้นมานะครับจะเป็น ขนาดสิบแปดนิ้วนะฮะซีรีส์ยางจะเป็น สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ก็คือสิบแปดนิ้วแล้วลายแม็กเนี่ยลายแม็กจะเขาเรียกปัดเงามานะฮะแต่เป็นสีเทาเหมือนสีเทากาไฟแต่เป็นเทาเงินเงินเพราะรถคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินส่วนด้านแก้มแก้มด้านข้างนะครับแก้มนี้คือเขียนว่าเทอร์โบเพราะตัวนี้จะมีเทอร์โบตัวเดียววัสดุที่ใช้คือวัสดุอย่างพรีเมียมนะฮะจะมีตัดขอบเป็นสีเทากาไฟส่วนตัววัสดุตัวนี้จะเป็นแบบเขาเรียกไงเดียฮะ เป็นพลาสติกแข็งอย่างดีนะครับส่วนด้าน หูช้างจะเป็นหูช้างขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่าตัว gen ที่แล้วนะฮะใหญ่มากแล้วพร้อม ไฟเลี้ยวนะครับพอไฟเลี้ยวเสร็จลงมาปุ๊บตัวนี้พิเศษที่เป็นแพ็กเกจคือจะมีกล้องด้านข้างก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศานะฮะถัดออกมาเนี่ย ที่ผมชอบเลยผมพูดทุกคลิปเลย มือจับครับตัวนี้มือจับขนาดใหญ่มากนะฮะมือจับแบบจับเต็มไม้เต็มมือคือเปิดปิดเปิดปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ใหญ่มากในส่วนของบันไดข้างผมเรียนนิดนึงบันไดข้างของตัว Wildtrak จะต่างกับตัวที่เป็นตัวสปอร์ตคือที่เหยียบเนี่ยมันจะตัดขอบด้านล่างนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ สีสีเงินนะครับก็คือวัสดุที่แข็งแรงทนทานนะฮะถัดไปคือด้านหลังก็เหมือนเดิม ตัว Wildtrak ก็คือมีตัวของ sport bar ที่เป็นการดีไซน์แบบใหม่คือมันจะไม่มีขั้นกลางแล้วตัวก่อนจะมีขั้นกลางตรงนี้จะเป็นนั่น ก็สามารถทำอะไรได้มั่งก็สามารถที่จะผูกของยึดของได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว gen อื่นเช่นตัวสปอร์ตหรือ xlt เขาจะเจาะ จะมีตัวรองบนขอบกระบะแล้วจะเจาะไว้สำหรับใส่ roll bar แต่ตัวนี้จะเป็น roll bar สปอร์ตเพราะมันเป็นตัว Wildtrak นะฮะด้านหลังถัดมา อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นพิเศษที่เป็น feature พิเศษของ Ford อีกตัวที่นำมาก็คือเรื่องของ ที่เหยียบท้ายกระบะ ที่ผมเรียนไปก็คือ Ford ได้ทำการ research ตลอดเลยว่า เอ้ยทำไมเราต้องผลิตตัวที่เหยียบท้ายเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อหรือคนผู้ใช้งานทั่วไปก็คือจะเหยียบ ยางและปีนขึ้นขอบกระบะ Ford เลยเล็งเห็นว่า มันเกิดจะอาจจะเกิดอันตรายและเหยียบไม่ถนัด Ford ก็เลยทำเป็นที่เหยียบท้ายกระบะมาแข็งแรงนะครับอันนี้ติดกับตัวรถอยู่แล้ว ถัดมาเนี่ยด้านหลัง ตัวเนี้ย นะครับไฟทับทิม นะครับเขาบอกเป็น แอล อี ดี ในสเปคนะแต่ผมมองผมยังไม่เห็นว่าเป็น แอล อี ดี แต่ตัวนี้เป็น แอล อี ดี กันชนท้ายสีเดียวกับเป็นสีกาไฟพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะฮะพร้อมที่เหยียบกันลื่นอยู่แล้วฝาท้ายกระบะของตัว NextGenRanger-Wildtrak สี่คูณสอง ตัวนี้นะครับจะมีกล้องหลังนะฮะมันก็ทำงานร่วมกับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับในตัว Wildtrak คืออยู่ใต้โลโก้สีวงรีขนาดใหญ่ของ Ford อยู่แล้วนะฮะมือจับขนาดใหญ่พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ที่เป็น แอล อี ดี นะครับจะอยู่ที่ฝาท้ายกระบะนะครับตัวนี้ฝาท้ายกระบะมีอะไร ก็ซูมมาใกล้ก็คือภาษาผมเรียก Easy Lift นะฮะหรือเหล็กช่วยผ่อนแรงในตัว Wildtrak ในตัว Sport ก็จะโผล่มาก็คือเป็น Easy Lift นะครับสิ่งสำคัญ ตัวขอบบนฝาท้ายจะมีช่องสามารถใช้กับ clamp clamp ก็คือตัวที่หนีบใช้ทำงานนะฮะเป็นปากกาขีดหนีบไม่ว่าจะวางไม้หนีบไม่ให้มันดิ้นนะสำหรับใช้วางเครื่องมือช่างได้อันนี้คือ clamp นะครับโอเค ในส่วนตัว อีกตัวหนึ่ง feature ใหม่ไม่ได้ใหม่หรอก feature feature เก่าแต่สามารถใช้งานได้ผมลืมจุดนี้ไปคือ ช่องเสียบนะครับตัวนี้จะเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์หรือ สี่ร้อย วัตต์ตัวนี้จะเป็นไฟแบบ เอ ซี นะครับก็คือว่าใช้สำหรับไฟบ้านต่อแบบอนุกรมอันนี้ไม่ช็อต ไว้เสียบสำหรับอะไรบางที คุณพี่ผู้ชายตกปลาคุณพี่ผู้หญิงนั่งบนฝาท้ายกระบะนะครับอันนี้สามารถเสียบชาร์จพวกเครื่องมือโทรศัพท์มือถือ iPad หรือเครื่องมือช่างได้และที่พิเศษอย่างหนึ่งคือตัว กระบะพื้นกระบะเนี่ยจะไม่นูนจะเรียบและอีกอย่างปริมาณในการใช้บรรจุเนี่ยนะครับทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ลิตรนะฮะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับไม่ใช่น้ำหนักบรรทุกนะฮะนี่คือความกว้างที่บรรจุเป็นลิตรนะครับของ Ford นะฮะโอเคปิด อันนี้ผ่อนแรงเบาแรงนะครับส่วนต่างๆเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในตัวรถนะครับว่าภายในคอนโซลหน้าของตัวรถข้างในมีอะไรมั่งอ่ะโอเคครับภายในตัวรถนะครับผมเรียนนิดนึงว่าก็สิ่งที่พิเศษคือหน้าจอหรือเรือนไมล์ที่เป็นแบบดิจิตอลขนาดใหญ่นะครับอันนี้คือขนาดใหญ่มากนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction เออผมลืมอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็น push start push start Ford ย้ายตำแหน่งมาอยู่ด้านขวานะฮะดูแลก็ค่อนข้างง่ายพอสมควรพวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control ให้อยู่แล้วนะครับเป็นพื้นฐานของ Ford นะครับหน้าจอกลางขนาดใหญ่ก็คือประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะรวมอยู่ใน สิบสอง นิ้วทั้งหมด แอร์แยกฝั่งซ้ายขวานะครับถัดลงมาจากแอร์แยกฝั่งซ้ายขวาคือตัวนี้จะมีที่เสียบไร้สายเป็น wireless charger นะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ของลูกค้าท่านก็ต้องเป็น wireless charger คือชาร์จแบบไร้สายได้นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี มีทั้ง Type A และ Type C นะครับแล้วก็ตัวพวงหัวเกียร์ก็คือหัวเกียร์เหมือนตัวเดิมก็คือปกติแต่พิเศษเข้ามาก็คือเรื่องของตัว เบรกมือที่เป็นเบรกมือไฟฟ้า Ford พัฒนาเปลี่ยนแล้วนะครับผมเรียนอย่างนี้เบาะหนังเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับดีไซน์สวยอย่างดีเดินด้ายตะเข็บสีส้มแล้วก็ตัวพื้นเบาะเขียน Wildtrak ตั้งแต่รุ่นแรกตั้งแต่ ที ซิก แล้วจะเป็นจะเป็นในส่วนของคำว่า Wildtrak อยู่แล้วแล้วเบาะคู่หน้าตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ แปด ทิศทางนะครับจะปรับ แปด ทิศทางนะครับและสิ่งสำคัญ Ford ไม่เคยลืมก็คือเรื่องของความปลอดภัย Airbag มีทั้งหมด เจ็ด จุด เจ็ด จุดเนี่ยสิ่งที่เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดก็คือตรงหัวเข่า นะครับเบาะหลังเดี๋ยวผมพาไปดูเบาะหลังอีกอย่างหนึ่งว่ากว้างขวางอันไหนและมีอะไรให้ให้ให้เล่นเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวดูหลังนะครับ เบาะหลังเนี่ยจะนั่งกว้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะยืดยาวกว่าตัวเก่าเยอะและอีกอย่างหนึ่งเบาะมันสามารถที่จะพับได้ในมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจะมีช่องแอร์หลังนะครับช่องแอร์หลังมาสองช่องคนนั่งหลังเนี่ยไม่ไม่ร้อนแล้วจะมี ช่องเสียบไฟเนี่ยสองร้อยสามสิบโวลต์หรือสี่ร้อยวัตต์นะฮะเป็นปลั๊กสามตามานะครับพร้อมทั้ง ช่องเสียบ ยู เอส บี หรือ Type A Type C Type C ได้หมดนะครับอันนี้คือข้างหลังอ่ะโอเค อ่ะแพ็กเกจเสริมนะฮะอุปกรณ์เสริมอีก ห้าหมื่น บาทที่จ่ายเพิ่มมีอะไรมั่งนะครับจะมีสัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติพร้อมระบบ Stop and Go และระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะครับเพิ่มเข้ามามีจะระบบเปิดปิดไฟหน้า สูงอัตโนมัติระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกจากนอกเลน ระบบตรวจจับรถในจุดบอดและระบบตรวจจับขณะออกจากช่องทางและกล้องจะมีกล้องรอบตัวสามร้อยหกสิบสามสิบองศานะครับระบบป้องกันการ ชนเมื่อถอยหลังระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อ เลี่ยงการปะทะนี่คือแพ็กเกจแพ็กเกจเสริมนะครับที่ Ford ให้มาก็คือที่ผมเรียนไปคือ มันค่อนข้างเยอะถามว่าคุ้มไหมกับ ห้าหมื่น บาทที่ที่ที่เพิ่มไปคุ้มครับกับสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีของ Ford คือเหมือน อัปเดตตัวเองเพราะราคาเนี่ยปกติจะเป็นราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทพอเพิ่มอีก ห้าหมื่น ก็ตามแพ็กเกจที่ผมเรียนว่ามีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างราคาค่าตัวก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทยังไง นะครับคลิปนี้เอกขอรบกวนนิดนึงฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ผมก็ฝาก NextGenRanger ตัว Ford Ranger Wildtrak นะฮะ สี่คูณสอง เกียร์ หก สปีด ตัวแพ็กเกจเสริมนะฮะในราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไว้ด้วยนะครับยังไงเอกรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ